โหและและอันนี้อันเท่าไหร่อ่ะ
เก่งอ่ะ อันนี้ เนี่ยเท่าไหร่ลูก
ร้อยห้าสิบห้าบาท
ร้อยห้าสิบห้าบาท
ลูกอมอ่ะเหรอ
ต่ออันน่ะเหรอ
อะไรยี่สิบบาท
อะไรยี่สิบบาทแล้วถ้าฟันผุกอ่ะ
อ๋อ เออฟันผุทำไงอ่ะ
ฟันผุก็แปรงฟัน
แปรงฟัน
แปรงฟันยังไง
แปรงฟันนี่
ก็พี่ไม่มีแปรงพี่ยังไม่ได้ซื้อแปรงเลย
ไปซื้อแปรง
เหรอ
<laughs> เอายี่ห้อไหนดี มิน
ยี่ห้อสามเลยดีกว่า
ที่มันมีสามอันอ่ะเหรอโอ้
พี่มียาสีฟันสามอันด้วยยี่สิบบาทเอง
เยอะไปเปล่า มีปากเดียวนะ มีปากเดียวเองนะ
มีปากเดียวนี่มีสองคนไง
ใช้ดีไหมใช้ดีไหม
อีกอันนึงเก็บไว้ได้
ใช้ดีนะไหนไหนบ้างดูฟันหน่อย
ไหนดูหน่อย
เอ้ยฟันสวยอันนี้อันนี้คอเกตป่ะ ใช้คอเกตไหมหรือใช้อะไรไม่ใช้
ใช้หรือใช้
ไหนไหนอันไหนอร่อยอันไหนอร่อยดูดิ
อันไหนอร่อยที่มันหนึ่ง
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย อ๋ออันนี้อร่อยใช่
เอออันไหนอีกอันไหนอีก
อันนี้ชอบกินสามอันนี้
อันไหนหวานสุดอันไหนหวานสุด
อ๋อ เอออันไหนมาซูชิ
อันอันนี้กับอันนี้ว่ะ
อันนี้กับอันนี้หวานสุดอู้สี่สิบ้เลย
โอ อ้าวหวานอย่างนี้ฟันก็ผุบ่อยอะเด็ฟันก็ผุง่ายต้องแปรงฟันบ่อย
อันนี้ไม่หวานเยอะหวานที่น้อยน้อย
กินกินเสร็จแล้วต้องแปรงฟันเลยไหม
อ่ากินเสร็จแล้วแปรงฟันทุกวันกินแค่วันละเม็ดพอไม่ต้องกินเยอะเม็ด
<laughs> อ๋อสองสองสองอันนี้หวานสุดแล้วใช่ไหมอร่อยแล้วใช่ไหมอร่อยอ่าอ่าเจอเจอจ่ายตังค์ <laughs> อันนี้ฟันผุก็แปรงฟันใช่ไหม
เท่าไหร่อ่ะเป็นเท่าไหร่อ่ะอันละสิบบาทใช่ไหม
อ่ะแล้วเท่าไหร่
แนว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 ยี่สิบ
อันละสิบบาท
อ่ะเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เป็นเท่าไหร่เนี่ยรวมทั้งหมด
สี่สิบ
ให้ร้อยหนึ่งทอนเท่าไหร่
ให้ร้อยหนึ่งค่ะหกสิบ
ทอนหกสิบถ้าให้พันหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย เก่งอ่ะเรียน
ให้พันหนึ่งก็เท่าไหร่รู้ไหม
เรียนปออะไรแล้ว เท่าไหร่
เก้าร้อยหกสิบ
นี
เฮ้ยเก่งอ่ะเรียน
่ แล้วมีคนละครึ่งป่ะ
เรียนที่ไหนอ่ะเรียนที่ไหน
รอสเกตครับ
ดอนสแกด้วย
อ๋อ แล้วอยู่ปออะไรล่ะ
ปห้าสิบห้าครับไอ้ไม่ใช่ปสองครับ
อ่าอ่า
ไม่มีปห้าสิบห้ามีแค่มหกเนาะ
ครบเปล่าน่ะล่ะครบเปล่าต้องทอนไหมเนี่ย
อ๋อไม่ได้มาหก
ยี่สิบยี่สิบ
อ่าไม่ต้องทอน
<laughs>